สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะหน้าที่ของเด็กๆเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับทุกครั้งนะคะก็คือเขียนศูนย์ถึงเก้าอาราบิกแล้วก็ศูนย์ถึงเก้าไทยให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วมาดู นะคะที่ใบงานของเด็กๆนะคะจะมีรูปภาพนะคะจะมีรูปภาพอยู่แต่ละช่องเสร็จแล้วก็จะมีตัวเลขนะคะจะมีตัวเลขหน้าที่ของเด็กๆก็คือนับจำนวนรูปภาพนะคะจำนวนรูปภาพว่าได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเด็กๆก็มาวงกลมตัวเลขให้ตรงกับจำนวนรูปภาพอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อดินสอนะคะข้อดินสอเด็กๆช่วยกันนับข้อดินสอค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะดินสอมีทั้งหมด แปดแท่งนะคะเด็กๆก็มาดูว่า แปดแท่งจะต้องวงกลมเลขแปดเด็กๆก็มาดูว่าวงกลมแรกใช่เลขแปดไหมคะอ่าไม่ใช่เป็นเลขเจ็ดวงกลมอันที่สองเลขอะไรคะอ่าเลขแปด วงกลมวงที่สามเลข หกนะคะดินสอมีแปดแท่งเด็กๆก็จะต้องวงเด็กๆก็จะต้องระบายสีเลขแปดอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะระบายให้ดูนะคะระบายให้ดูดินสอมีแปดแท่งระบายทับเลขแปดส่วนเลขเจ็ดกับเลขหกต้องระบายไหมคะ เออไม่ต้องระบายนะคะเพราะว่าคำสั่งเขาให้ระบายสีให้ตรงกับจำนวนรูปภาพนะคะแบบนี้นะคะระบายให้เต็มนะคะระบายไม่ให้มีสีขาวๆนะคะส่วนข้ออื่นๆนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะฝากผู้ปกครอง สอนเด็กๆนะคะสอนนับ จำนวนนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ระบายสีให้ตรงระบายสีตัวเลขให้ตรงกับจำนวนกับด้านบนนะคะข้ออื่นๆให้เด็กๆทำต่อให้เสร็จนะคะพอทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่ามีรูปภาพอยู่เยอะแยะเลยให้เด็กๆระบายสีรูปภาพทั้งหมดเลยนะคะใบงานใบนี้จะระบายสีเยอะหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็ระบายคนนะคะคนสองคนอยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่นะคะส่งกันบ้านด้วยนะคะส่งกันบ้านของเด็กๆให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ